เจอกับเพื่อนอัสสัมในชุดสีแดงครับ สำหรับเพื่อนอัสสัมตอนนี้ถ้าเกิดนับจากอันดับตารางคะแนนแบบเรียลไทม์ก็ต้องบอกว่า เพื่อนอัสสัมตอนนี้หล่นมาอยู่ที่3ครับ ก็ต้องบอกว่า มีแต้ม เท่ากับทางด้านแสงฮิรันครับแต่ว่าลูกได้เสียนั้นเป็นรองครับออกอยู่ที่2ครับ โอเกมนี้เจอกับโตเกียวมารีนถือว่าไม่ง่ายแน่นอนครับโอ้โห เดี๋ยวต้องดูครับเกมนี้ ถ้าเกิดชนะจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันทีครับสำหรับเพื่อนอัสสัมครับ เอาละเกมในครึ่งเวลาแรกเริ่มแล้วครับเป็นเพื่อนอัสสัมได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ สำหรับทางด้านโตเกียวมารีนเนี่ยเกมล่าสุดพวกเขาไปเจอกับทางด้านบางลำเจียกครับแล้วแพ้มาครับ โอ้ถือว่าเกมที่แล้วเนี่ยรูปเกมแล้วก็แผนการเล่นครับถือว่าโอ้ เกมล่าสุดทางด้านโตเกียวมารีนเนี่ยเล่นไม่ดีเลยครับก็ต้องบอกอย่างนั้นครับ โดยเฉพาะเกมรุกแพ้ด้วยสกอร์0ครับก็มีไม่กี่เกมครับสำหรับโตเกียวมารีน แพ้0-4ครับ ส่วนทางด้าน เพื่อนอัสสัมเนี่ยเกมล่าสุดเอาชนะทูสคูมาได้ครับ ก็ถือว่าชนะเยอะเหมือนกันครับสำหรับเพื่อนอัสสัมครับก็ถือว่าผลงานเนี่ยอาจจะต่างกันครับในเกมล่าสุดครับแต่ว่าฟอร์มวันนี้แล้วก็ตัวผู้เล่นครับ รวมถึงแผนการเล่นน่าจะมีการปรับเปลี่ยนมาบ้างครับไม่อย่างนั้น เพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยโตเกียวมารีนเนี่ยมีปัญหาครับการทำเกมรุกครับก็ต้องไปปรับไปแก้กันมาครับสำหรับโตเกียวมารีนโอ้แล้วโยกสวยเข้าขวาลูกนี้ยิงหักข้อปัดทิ้งจังหวะ2พี่นิว จังหวะนี้ช้าไปนิดนึงยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ยัดเข้ามาบอส โอ้เดี๋ยว ช่วงหลังๆทางด้านโตเกียวมารีเนี่ยก็ดันทางด้านบอสครับไปเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าคนเดียวเลยครับ ก็ถือว่า แนวรุกเนี่ยมีตัวผู้เล่นให้เลือก จำกัดเหมือนกันแล้วจังหวะนี้เข้าจากด้านหลังครับอ้ำโอ้โหเอาละจังหวะนี้ครับมีลุ้นก่อนเลยจากลูกฟรีคิกครับ โอ้ไปปฐมพยาบาลเพื่อนหน่อยครับสำหรับโตเกียวมารีครับ ก็ ต้องห่วงพยาบาลเพื่อนเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับโดนเข้าจากด้านหลังครับสำหรับโตเกียวมารีน เรื่องสตาฟโค้ชเรื่องทีมงานนี่ต้องยกให้เลยครับสำหรับโตเกียวมารีนนี่พร้อมจริงๆครับ เครื่องไม้เครื่องมือครับ มีพร้อมครับในเวลาที่ต้องการครับ แล้วมาดูจังหวะนี้ฟรีคิกของโตเกียวมารีนนอกกรอบเขตโทษเยื้องมาทางด้านขวาเล็กน้อยครับ พี่นิวยัดแล้วเอ้าโอ้โหจังหวะสุดท้ายเป็นบอลครับ สกัดเกือบจะผิดเหลี่ยมครับเมื่อสักครู่โชคยังดีครับบอลไม่ตรงกรอบครับจังหวะสุดท้ายเป็นแค่เตะมุมทางด้านขวาของโตเกียวมารีนครับ เอาแล้วไปใช้มือลูกนี้ยังไงผู้ตัดสิน โอ้เนี่ยจงใจใช้มือพี่นิวว่าเนี่ยโอ้โดนใบเหลืองแบบไม่น่าโดนแบบนี้ ไปใช้มือเนี่ยว่าต้องบอกว่าไม่เหมือนตอนซ้อมครับ โอ้ตอนซ้อมนี่ก็เล่นกันใหม่แต่ว่าการแข่งขันจริงไม่ใช่ครับ รับเข้าซองครับ ทุ่มยาวขึ้นมาข้างหน้าเลยครับโตเกียวมารีน โอ้จะจ่ายขนาดเส้นลูกนี้ให้ไม่ดีครับ ทุ่มยัดเข้ามาเอาแล้วจังหวะนี้ไปบังอยู่เล่นที่บอลครับจังหวะสุดท้าย เปิดชิงขึ้นมายังเป็นเอาแล้วตูมาจากด้านหลังนี่จิ้มที่บอลครับ เอาแล้วไปเลี้ยงบอลยาวอีกครับบอล ไปชนครับดูเพื่อนหน่อยครับ โอ้จังหวะนี้ถึงบอลช้ากว่าครับบอล ไปเสียฟาวล์ครับ จังหวะสุดท้ายก็พยายามจะเล่นที่บอลด้วยกันทั้งคู่พยายามจะชิงความได้เปรียบว่าจังหวะถึงบอลครับแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นทางด้านเพื่อนอัสสัมเนี่ยถึงบอลช้ากว่าหนึ่งจังหวะเมื่อสักครู่เลยกลายเป็นว่าไปกระแทกผู้เล่นของโตเกียวมารีล้มไปครับเล่นเร็วฟรีคิกจังหวะนี้ นัด ให้ ยังได้อยู่ครับ เปลี่ยนแกนขึ้นมาทางขวา ชิปลูกนี้เสาไกลรับสบายครับ
หลังบอลหลังบอลลงมาเลยลงมาเลย
เล่นสั้นๆเลยครับสำหรับเพื่อนอัสสัมให้มาทางซ้ายครับอ้ำ บิ๊ก
ทุกคนนี่ทุกคนนี่ทุกคน ไม่ไล่อยู่แค่นี้แหละ
บิ๊กยัดมาตรงกลางครับอ้ำชิปไม่ดีครับจังหวะนี้ ไหลออกมาทางซ้ายจากยังเก็บได้แล้วให้มาแอร์
ดูหลังเลย
ไหลลูกนี้ทำชิ่ง 1-2 แล้วไม่ผ่านครับยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับเพื่อนอัสสัม
บอสหนีเร็วบอสได้แล้วหนีเร็ว
ดูว่าจะใช้ความใหญ่แล้วชิปมาจังหวะนี้ หลบอีกทีแล้วเปิดไม่ผ่านจังหวะแรกยิงอีกทีไม่ผ่านกองหลังครับ โอ้โหแล้วจังหวะสุดท้ายเนี่ยน่าจะไปโดนพวกเดียวกันเองออกหลังไปครับ โอ้นี่ครับความใหญ่ของแอร์เนี่ยเกมที่แล้วเล่นงานทูสคูมาเนี่ยโอ้โหถือว่า กองหลังนี่เอาไม่อยู่เลยครับสำหรับเกมที่แล้วครับแต่ว่าเกมนี้มาเจอกับทางด้านโตเกียวมารีนครับแล้วสนามเนี่ยก็แห้งกว่าเกมที่แล้วเยอะครับ เอาแล้วโอ้โหทันด้วยจังหวะนี้นี่ไปปล่อยครับจังหวะเมื่อสักครู่อ่านว่า ผู้เล่นของโตเกียวไม่น่าจะทันครับทางด้านเพื่อนสามครับก็เลยไม่วิ่งตามไปกดดันครับจังหวะนี้เกือบจะทันครับ
ลงมาหันบอลดูบอล
วันนี้เพื่อนสามก็ไม่มีทางด้านเติ้ลครับเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักก็แต่ก็ขยับเอาวิกครับมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับเล่นแทนกันได้ครับ
ดูคนเลยดูคนดูบอลดูคนดูบอล
อ้าว โอ้เราดึงบอลหลบสวยจังหวะนี้ ชิปเข้าโอ้โหย้อนหลังเพื่อนไปอีกครับจังหวะสองบอลยังเก็บได้คืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับต้องแก้ไขครับเพื่อนสาม
อย่าเมออย่าเมอให้ดูคน
ค่อยๆเซตขึ้นมาครับฟิก ไปต่อแล้วจังหวะนี้โดนลุมสองครับ เลี้ยงบอลยาวเกินไปครับจังหวะสุดท้าย
นิดนึง บอสตัวโน้นบอส
ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ อ้ำเปิดลึกสวยมากจับแล้วลูกนี้ โอ้โหช้าเกินไปครับ โอ้จับนี่เมื่อสักครู่จับบอลลงมาจังหวะแรกก็ไม่ดีครับโอ้ทำอะไรต่อไม่ได้ครับ โอ้น่าเสียดายครับเอาแล้วไม่ออกด้วยจังหวะนี้ปั๊มเตะทิ้งออกไปเลยครับพยายามจะปั๊มบอลครับจังหวะสุดท้ายยังได้เป็นลูกทุ่มของโตเกียวมารีนครับ นัดบังอยู่แล้วไม่ผ่านจังหวะนี้จะสวนกลับ ไม่ได้ครับแต่ยังไปแย่เพื่อนจังหวะนี้บิ๊ก เก็บกลับมาครับเพื่อนอาสาม ทะลุขึ้นมาตรงกลางโอ้โหโดนลุมอยู่สุดท้ายได้เป็นลูกทุ่มหรือเปล่าครับเป็นโตเกียวมารีนครับ โดนบีบไปตอนนี้ยังแก้ไขสวยครับโตเกียวมารีนพี่นัท ขึ้นมาทางซ้ายครับไหลมาสุดเส้นบอสยัดเสาแรกไม่ได้ครับแม่จังหวะแบบนี้มุมค่อนข้างจะน้อยครับยืนเนี่ยก็แทบจะสุดเส้นอยู่แล้วครับ
ถอยมาถอยมาถอยลงมาถอยลงมา
อ๋อยิงลำบากเหลือเกินครับจังหวะเมื่อสักครู่
ไปตรงนั้นไม่มีมุมอีก
แล้วจังหวะนี้โดนเข้าจากด้านหลังครับ เป็นตั้งเตะของเพื่อนอัสสัมครับ
ดูนัดไว้นี่นะ
ไอ้พร้อมอย่าให้เข้าใกล้มากเดี๋ยวยิงไกล
บิ๊ก ไม่ได้ครับจังหวะสองแตะหลุดออกข้างไปเองครับโตเกียวมารีนเป็นบอลทุ่มของเพื่อนอัสสัมทางด้านซ้ายครับ
ดูคนดูคน
ภูมิยัดเข้ามาในกรอบลูกนี้บอลจะกระดกคืน แล้วจังหวะสุดท้ายจังหวะที่ออกบอลไปแล้วนี่โดนชาร์จเข้ามาครับ โอ้โหเจ็บหรือเปล่าครับบอลดูเพื่อนนิดนึงครับ เนี่ยจังหวะกระทบกระทั่งกันครับนักเตะทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่านี่มีมารยาทค่อนข้างจะดีครับเดินไปดูอาการแล้วก็ขอโทษผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนรุ่นน้องๆครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันเราขอโทษกันก็จากหนักก็จะกลายเป็นเบาครับ
ดูตัวนะชิดไหลไหม
มาแล้ว ชิปย้อนกลับมาวิกยิงสวนแล้วเอ้าปัดทิ้งโหนี่ครับยิงตรงไปไม้บรรทัดเลยครับ ให้มาไม่ผ่านแล้วจะสวนกับอ้าวให้ไม่ดีครับ โอ้โหจังหวะวิกวางเท้าทั้งคู่นี่ตรงแดวเลยครับโอ้แต่ว่าผู้รักษาประตูก็ยังอ่านจังหวะได้ดีครับ ทุ่มยัดเข้ามาโอ้ต้องคืนกลับหลังไปเลยครับตั้งกันใหม่ ก็ถือว่ายังเป็นเพื่อนอัสสัมครับอาจจะครองบอลเยอะกว่าก็จริงแต่ว่ายังไม่สามารถเจาะเข้าไปในพื้นที่อันตรายของโตเกียวมารีนได้ครับ ให้มาแอร์แล้วจ่ายไม่ถึงอีกครับ
ไป
พี่ดิวขึ้นมาทางขวาลูกนี้เปิดยัดมาเสาแรกไม่ได้ครับ แล้วจะสวนกลับครับให้ออกมาทางขวาจาก ทันหรือเปล่าตอนนี้เก็บได้แล้วจะโอ้โหลูกนี้ลึกเกินไปครับ เห็นอ้ำวิ่งอยู่ทางด้านซ้ายครับ เล่นเร็วเลยครับโตเกียวมารีน ขอสั้นๆครับ พี่นัทขึ้นมาเองครับทางซ้าย ลงมาได้หนึ่งแล้วไหลสุดเส้นลูกนี้พี่ดิวแต่งเข้าขวาอีกทีโอ้โหดูครับยัง อยู่หน้าเกาะอู่แล้วไปแย่งสวยจังหวะนี้อ้ำครับจิ้มที่บอล3คนขึ้นมาตรงทางด้านเพื่อนสาม ไม่ได้ครับมาดูครับโดนดักกลับมาโตเกียวมารีนโต้ขึ้นมาทางขวา ให้แล้วขยับอยู่บอสแต่งลูกนี้ยังยิงไม่ได้โอ้โหแล้วล็อกไปติดเองครับ
ลงมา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 
ตรงกลางตรงกลางเชฟไปก่อน
เชฟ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 
เอสถอยลงมาเรื่อยๆเลย
บอลเอาแล้วจ่ายย้อนหลังเพื่อนนี่ครับเอาด้านข้างสนามจะมีการขยับครับ จะเลือกขยับจากคนแรกครับสำหรับเพื่อนอาสามครับส่งซานลงมาครับน่าจะลงมาเล่นตรงกลางครับ โอ้ถือว่าทางด้านวิกนี่ยังไม่มีส่วนร่วมกับเกมของเพื่อนอาสามเลยครับ จังหวะลุกและรับครับ
ตีบ้างเด็ดนะ
พี่นัท ให้โอ้โหจ่ายไม่ดีครับ
ไม่ได้ ให้เพื่อนพร้อมด้วย
ซ้าย
เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับเพื่อนอาสาม แล้วจะมีเปลี่ยนอีกหรือเปล่าครับ ดิวมารอแล้วน่าจะเปลี่ยนแบ็คครับซ้ายหรือขวาเท่านั้นเองครับ เอาครับจะถอดเอาอัมออกครับไม่ไหวแล้ว เปลี่ยนเอาดิวลงมาเอาครับนี่เล่นเกมลุกได้ดีอีกคนครับดิว ปาดยาวขึ้นมาก็ไม่มีใครเหมือนกันครับเพื่อนอาสาม เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับจังหวะนี้ครับของโตเกียวมารีน เกมเนี่ยผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกมาสักพักแล้วแต่ก็ยังไม่มีสกอร์แรกของเกมครับเสมอกันอยู่ที่0-0ครับเกมระหว่างเพื่อนอาสามกับโตเกียวมารีนครับ อุ้มไกลมาสวยครับแอร์ จังหวะแรกบังอยู่แล้วดูว่าไถไปทางซ้ายยิงยัดเสาแรกไม่ตรงกรอบอีกครับ นี่เราต้องระวังเลยจังหวะแบบนี้สำหรับโตเกียวมารีนโดน ผู้เล่นของทางด้านเพื่อนสามใช้ความใหญ่ครับไถมาจังหวะนี้เข้าไม่ติดครับ
หน้าเขานิว
ปาดยาวขึ้นมาเกี่ยวได้นิดนึงครับดิวไปออกข้างไปครับยังไปลูกทุ่มครับสำหรับโตเกียวมารีน บอส นัด ชิปมาทางซ้ายยังเล่นกันที่แคบครับโตเกียวมารีน โอ้ดูหาทางออกไม่เจอครับ โอ้ไม่รู้จะวนยังไงครับ ตุ้ม ย้อนกลับมาพี่นิว ยังได้อยู่ครับทางซ้ายจ่ายชันแลบออกหลังเอาได้เป็น corner kick ทางด้านซ้ายครับสำหรับโตเกียวมารีน
ได้ไหมเอา
เปิดยัดมาแม่เตะทิ้งมาได้ครับจังหวะสองนัดให้ชันแลบแล้วยังได้อยู่ครับโตเกียวมารีน จังหวะนี้จะแตะไม่ผ่านครับยังไปลูกทุ่มครับโตเกียวมารีนบุกอย่างต่อเนื่องเลยครับตอนนี้สำหรับโตเกียวมารีน ทุ่มยัดเข้ามาบอสบางอยู่แล้วโดนลุมสองโอ้ตวัดยิงลูกนี้ยังดีครับติดบล็อก ยังไม่ผ่านครับเอ้าแล้วแย่งที่บอลจังหวะนี้ไป2-1ไหลมาจังหวะแรกติดนิดนึงแล้วเพื่อนล้มลงไปนอนอยู่ ยังไงครับจังหวะนี้ ต้องเตะทิ้งหรือเปล่าครับนั่นแล้วดูเพื่อนก่อนครับโอ้ความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งครับจังหวะให้บอลแอร์ไปแล้วเนี่ยโดนสกัดเข้ามาครับทางด้าน เพื่อนอัสสัมครับ น่าจะเป็นบอลครับจังหวะนี้
อดทนนะอีก5 ที เราก็มีโอกาสไม่ใช่ไม่มีโอกาสโดนจะแตกนะ
โอ้แล้วไม่ไหวครับบอลโอ้โหถึงก็ต้องเปลี่ยนตัวเลยครับสำหรับเพื่อนอัสสัมจังหวะนี้ เปลี่ยนบอลออกแล้วส่งอ้ำลงมาครับ ก็ทุ่มบอลคืนกลับมาให้ครับจังหวะเมื่อสักครู่เป็นเพื่อนอัสสัมเนี่ยครองบอลบุกอยู่ครับ
นัดไม่ต้องมามากไม่ต้องมามากไม่ต้องมามากนัดไม่ต้องมามาก ข้างบนไม่ต้องมาถอยดิถอยดิถอยดิตัวหลังตัวหลังให้ตัวหน้ามันเดินเดินตัวหลังตัวหลังนะตัวหลัง
ดู เนี่ยเกม ดูทางด้านโตเกียวมารีนเนี่ยเน้นเกมรับต้องบอกว่าเล่นอย่างรัดกุมเลยครับเกมแบบนี้ครับไม่เสียง่ายๆแน่นอนครับ ไล่ในแดนตัวเองครับเนี่ยการคุมโซนครับแบบนี้จะเจาะยังไงครับสำหรับเพื่อนอัสสัม แล้วตัวทะลุทะลวงเนี่ย ยังไม่ค่อยมีบทบาทครับทางด้านแอร์กับบิ๊กครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ซัน
เชฟมา
ชิปถึงด้วยครับอ้ำจังหวะสุดท้ายแตะไม่ผ่าน เตะชันแลบเอ้าแล้วไปติดกันเอง เปิดยาวเลยครับจังหวะนี้ก็ไม่มีใครครับมาบังออกหลังไปครับเอาเป็นตั้งเตะจากปากประตู เป็นตั้งเตะครับก็นี่พยายามทางด้านเพื่อนสามก็เน้นเกมที่รัดกุมเหมือนกันครับไม่ได้เปิดบอลโฉงฉางครับ จังหวะให้บอลก็พยายามเน้นที่ตัวครับไม่ให้เสียง่ายๆเหมือนกันครับการผ่านบอล
เร็วตัวนายด้วย
เพราะว่าเจอเกมแบบนี้ใช่ไหม ทางด้านโตเกียวมารีนเนี่ยรับแล้วรอโต้อยู่แล้วครับ แม่พักแล้วจะไปต่อจังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับ
จังหวะนี้ดูคนนะบอลลงไปหน่อยนิ้วลงไปหน่อยเฮ้ยเดินเฮ้ย
เล่นเร็วมาเปิดยัดมาเสาสองไม่มีใครเลยครับพยายามจะเปิดให้มันเบาแล้วซัน เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายของโตเกียวมารีนครับ กระโดดมาไม่มีใครดักได้ครับตอนนี้แล้วฝากมาทางขวาดิว
เดินนะอย่าโดดนะอย่าโดดอย่าโดด
ยังได้อยู่ครับ อ้าว
ไปกลับที่เดิมนิวดีมาก ถอยมาเอสดูจากขวาซ้ายกันนิวอะ
ดึงคอเพื่อนอยู่ครับให้สั้นๆบิ๊กลงมาล้วงบอลต่ำแล้วบิ๊ก ข้างหน้าไม่มีใครครับดิว
นั่นแหละปล่อย
ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่เลยข้างหลัง อ้าว
อดทน
โอ้ดูว่าจะจ่อยังไงเจอเกมคุมโซนแบบนี้ครับเพื่อนอัสสัม โอ้แล้วออกหลังไปก่อนหรือเปล่าอ๋อออกข้างครับ โอ้ถ้าออกหลังเมื่อสักครู่ก็เหมือนจะไม่ออกครับเนี่ยแต่ว่าผู้ตัดสินให้บอกว่าบอลมันออกข้างครับนั่นแล้ว เดี๋ยวรอลูกเล่นจังหวะต่อไปครับ เปิดยาวมาดิวยังสกัดแล้วครับจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับด้านหน้าสนาม
เดี๋ยวมาเนี่ยมาพักนะ ให้บอสลงมาข้างล่าง
จะเปลี่ยนตัวยังไงเนี่ยแจ้งผู้ตัดสินเลยครับ
เดี๋ยวพักก่อน
ตอนนี้ส่งตัวลุกลงมาอีกคนครับสำหรับโตเกียวมารีนครับ เกมที่แล้วที่แพ้ให้กับทางด้านบางลำเจียกเนี่ยไม่อยู่ในสนามจากแล้วโอ้โหนี่ครับลงมาโอกาสแรกครับโอ้ยเกือบได้ประตูครับขึ้นนำครับจังหวะนี้สำหรับโตเกียวมารีน โอ้ได้มงจ่าๆแล้วคนเดียวทางซ้ายเมื่อสักครู่ดีบอลไม่ตรงกรอบครับ โอ้ถ้าตรงกรอบมีโอกาสลุ้นเลยครับเมื่อสักครู่ระยะค่อนข้างใกล้ครับ
มา
บิ๊ก
เอสตามมาด้วย เอสตามมาด้วย
เปลี่ยนออกมาดิว
อย่าให้ตัวเลิฟ ไปตรงกลางตรงกลางเอาตรงกลาง แค่นั้นแหละ
อ้าวมองไกลครับดูครับ
ดูหลังด้วยนะ
ชิป โอ้เล่นยากอ้าวแล้วผู้รักษาประตูออกมาจังหวะนี้มาเตะยังไม่ตรงเพื่อนครับ
ไม่ได้
ยังเป็นลูกทุ่มครับของเพื่อนอัสสัม
กลางตรงนั้น
ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่
บอสกับเอสคนละข้างลูกเฮ้ยคนละข้างแค่นั้นแหละ จังหวะ
แต่
จิ้มมา
อ้าวแล้วจังหวะนี้ ผู้ตัดสินให้ฟาวล์กับทางด้านโตเกียวมารีนไปก่อนครับ
นัดออกมาเนี่ยเลยตรงนี้ขอยิงอัดไปที่นะอัดไปที่ตรงนี้ บอย
ครับเป็นตั้งเตะครับจากแดนตัวเอง
จางไอ้จางอะหยอดจาง
เปิดลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับรับเข้าซองสบายเอาแล้วขึ้นมาทางซ้ายครับเพื่อนสาม
กลับมากลับมา
บิ๊ก
กลับมา
ไปได้หรือเปล่าตรงกลางจังหวะสุดท้ายครับโอ้แย่เท้ายาวไปหน่อยครับบิ๊กไปทำฟาวล์อีกครับ จังหวะเลี้ยงบอลยาวเมื่อสักครู่ก็นี่ครับ กลายเป็นว่าไป
ช้าได้
จิ้มมาทางด้านขาของทางด้านโตเกียวมารีนครับจังหวะเมื่อสักครู่บิ๊กเสียฟาวล์ไปครับ
นัดพอได้ตรงนี้ อัดไปตรงๆไปมันฉลับได้อะ ยิงดิ ยิงอัดใส่ไปเรื่อยเดี๋ยวมันฉลับเองต้องยิง ถ้าออกข้าง 50 วินาทีก็หมดแล้วเขาก็ยังไม่ได้ยิงอะไรหรอก แต่ต้องอดทน
โอ้แล้วเจ็บหนักหรือเปล่าจังหวะนี้ เกมหยุดค่อนข้างจะบ่อยแล้วสำหรับครึ่งเวลาแรกครับ ทดเวลาบาดเจ็บเนี่ย2 นาทีครับ
ไปดิ บอลเอาอัดเข้าไป
สำหรับครึ่งแรกครับย้ำอีกครั้งครับทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับ
ถอยมา
ก็ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเจ็บครับอีก10 วินาทีเศษๆครับ
ไปในแดนเลยไม่ต้องไปฟัง
นี่ครับตอนนี้
คนละข้างกับบอสเลย
ในแดนตัวเองเนี่ยถือว่าครองบอลสบายเหลือเกินครับสำหรับเพื่อนสามแต่ว่าพอ
ไปดิเป็นไปดิเป็นไปเลยเชฟเร็ว
อ้าว จังหวะนี้จับบอลยาวไว้ครับ ไปทิ้งออกข้างไปเลยครับเพื่อนสามยังเป็นลูกทุ่มครับเล่นเร็วมาบิ๊ก เปลี่ยนแกนกลับมาทางขวาบิว
ข้างเอสเชฟมาระวังตรงกลางด้วยระวัง
ใช่ไม่ผ่านจังหวะแรก
ไปที่ไป
โอ้โหแทงต่อลูกนี้ถึงด้วยทางขวา บอส ย้อนกลับมาจับไม่ดีแล้วจะสวนกลับเข้ามาแล้วจังหวะนี้บิ๊ก หลบมาหนึ่งหลบมาสองแล้วโอ้โหจังหวะสุดท้ายครับไม่ได้
ของบอลด้วย
โอ้แล้วจังหวะนี้รีบเล่นก็เสียอีกครับสำหรับ
ลงมาตรงกลางบอสลงมาในแดนในแดน
เกมต้องเร็วกว่านี้สำหรับเพื่อนสามครับถ้าเกิดจะ
อย่าสูงปล่อยมัน
ฝ่าแนวรับของทางด้านโตเกียวมารีนไปได้ครับดูว่าตอนนี้เกมไม่คืบหน้าเลยครับทำที่ 1-2 ถึงหรือเปล่าถึงครับอ้ำ ล็อกลอดขามาแล้วโดนขวานิดนึงผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับแต่เข้าทางเอง ดักขึ้นมาทางขวาโตเกียวมารีนโอ้โหจ่ายบอลจังหวะนี้ห่างไปเยอะครับแล้วก็บังออกหลังไปเลยครับ
มาตามมาเจ็บ
อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับสำหรับครึ่งเวลาแรกครับ2 นาทีย้ำอีกครั้ง
ตำแหน่งในแดนในแดนอย่าสูง
เอาเราช้าเกินไปครับตอนนี้
ยิงได้
เคาะมา ยังแดดยังแตะได้นิดนึงครับจังหวะ2ยังเป็นของโตเกียวมารีครับนัด จังยิงลูกนี้บอลชันแลบแล้วก็เป็นบอลของเพื่อนอัสสัมอ้ามฝากมาทางขวาครับ
ตรงไปตรงไป
ไปเรื่อยๆแล้วทางซ้ายลูกนี้แล้วยัดโอ้โหไม่ผ่านครับเป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับ เวลาแอร์เลี้ยงบอลอยู่ในแดนของทางด้านโตเกียวมารีนเนี่ยต้องบอกว่าผู้เล่นก็ไม่อยากจะทำฟาวล์เพราะว่าเอ้าแล้วเข้ามาทางขวานิวโอ้โหบอลไต่หลังเท้าแล้วไม่ตรงกรอบแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาว